ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ชมรายการกันอยู่ในขณะนี้นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะดูแลสุขภาพของท่านดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลจิตใจของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครัวคุณต๋อยครับ ใช่ครับ
มันควบคู่กันนะกายกับใจใช่ไหม
ใช่ครับคือ
คุณว่าอะไรสำคัญกว่ากันกายกับใจ
ถ้าผมนะผมว่าใจสำคัญ เพราะใจมันจะทำให้เรามีกำลังพอที่จะทำให้กายเราแข็งแรงได้แต่
ใช่แต่กายมันจะอยู่ไม่ได้อยู่แล้วนะตอนนี้
ใช่ครับแต่ตอนนี้ใจฝ่อครับไม่ค่อยแข็งแรง
ใจมันต้องแข็งแรงใจมันต้องแข็งแรงถ้าใจมันแข็งแรงมันก็จะมีโอกาสได้มากกว่านะครับจริงๆแล้วเพราะนี้เราทำใจให้แข็งแรงเข้าไว้ทำไงนะต้องรู้จักความเป็นจริงของโลกรู้จักเอ้ยรู้จักฉันรู้จักไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาสอนดีไม่ต้องผมเข้าใจครับรู้จักแต่ต้องเข้าใจมันว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นเช่นนั้นเองถ้าพวกเราเข้าใจตรงนี้เราก็ไว้ชีวิตเราก็ค่อยๆค่อยๆผ่อนปลนไปสิ่งที่สำคัญที่สุดหาสิ่งที่สบายๆหาความว่างให้กับตัวเองบ้างว่างที่จิตใจนะครับ
ตอนใจต้องแข็งแรง
ลองทำดูแล้วมันก็จะแค่นั้นอะเวลาที่ผมทำแบบนี้วินาทีเดียว2วินาทีเท่านั้นแต่มันว่างแค่นั้นอะแต่จำความว่างตรงนั้นไว้แล้วจะเห็นว่าความว่างแบบนี้จำนะใช้จำเอาลองดูทำดูครับ จะเห็นว่าความว่างแบบนั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง
นั่นหมายถึงว่าอันนี้คือวิธีฝึกได้
มันเป็นวิธีที่คุณต้องจดจำไงไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องจดจำถูกไหมแต่คุณมักไม่ค่อยจดจำความว่างไม่ค่อยจดจำความที่ทำให้จิตใจสบาย
ใช่ใช่ ใช่
คุณลองทำดูผมไม่ได้พูดเล่น แล้วนึก คุณเห็นไหมว่าว่างตรงนั้นมันสบาย
โอ้สบายจริง
จริงๆฮะลองดูนะฮะนี่ไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะไม่ใช่ผมอยู่ดีๆคิดเอง มันเป็นมานานแล้วในโลกเขาไม่เรียกอานาปานสติภาวนาหรอกครับจริงๆแล้วมีมาก่อนมาตั้งนานแล้วนะไม่ใช่ว่าเป็นของศาสนาพุทธด้วยนะศาสนาใดๆก็มีนะการภาวนาด้วยการ ทำความรู้สึกที่ดีให้กับจิตใจดูเข้าไปฮืดแล้วปล่อยออกดูเข้าไปฮืดแล้วปล่อยออกโดยไม่ได้คิดถึงอะไรคิดถึงแต่ลมมันจะเป็นความว่าง
ไม่น่าเชื่อเลยแป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวแต่ต้องจำนะฮะ ต้องรู้จักจดจำมันอันนั้นที่เรียกว่าใช้ปัญญานะฮะคือ
ครับ
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะมันเป็นตัวความว่างจดจำอันนั้นไว้แล้วก็จะเห็นว่าความว่างนี่ดีนะแต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องความว่าง
ครับ ครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวที่ เขาเรียกว่ากำลังฮิตต้องเรียกว่ากำลังฮิต
กำลังนิยมเลยตอนนี้คือ
กำลังฮิตนะมันมีหลายเจ้าทำ
เอากาแฟมาผสมกับอันนี้เพราะว่ากาแฟมีประโยชน์อย่างนี้อันนี้มีประโยชน์อย่างนี้วันนี้จะเป็นเรื่องของกาแฟผสมขิง
เอาเลยเชิญเลยครับ
กาแฟผสมขิงนะครับส่วนผสมรวมๆก่อนนะครับก็จะมีกาแฟเอสเปรสโซ่ 1ที่เดียวครับสำหรับ 1ที่ทาน 1ที่นะครับกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ1ช็อตนะครับ
อันนี้กี่ที่สำหรับกี่ที่ หนึ่งที่สำหรับหนึ่งที่ครับ นี่
น้ำเชื่อมขิงนะครับ10 กรัมนี่แบบนี้นะครับ 10 กรัมนมอุ่นๆนะครับ
ครับ
4-6 ออนซ์แล้วก็ผงอบเชยเล็กน้อยนะครับอันนี้ตอนจะชงนะครับทีนี้เราย้อนกลับไปดูวิธีทำน้ำเชื่อมขิงครับก็คืออันนี้นะครับ
นี่
ให้นำขิงแก่นะครับ100 กรัมเนี่ยไปต้มครับในน้ำเปล่าประมาณ1 ลิตรนะครับพอเดือดแล้วเนี่ยเราค่อยใส่น้ำตาลทรายขาวเข้าไปประมาณ500 กรัมและน้ำตาลทรายแดงอีก1ช้อนโต๊ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็จะได้เป็นน้ำเชื่อมขิงนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้
นี่แบบนี้แบบนี้
อันนี้คือที่เราทำในส่วนของน้ำเชื่อมขิงนะครับ
นี่นี่นี่
ทีนี้เราจะมาทำกาแฟผสมขิงอันนี้จะรบกวนคุณไตรภพครับ
ครับ
นี่เราจะมีกาแฟเอสเปรสโซ่1ช็อตนะครับ 1ช็อตนะครับเราเทน้ำเชื่อมขิงลงไปในกาแฟแบบนี้
ครับ
นี่เทปุ๊บคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเอาละ
ครับ โอ้โหนี่รบกวนผมมากเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับครับ
ผมก็เป็นคนต่อยครับผม
ไม่ต้องฮะไม่ต้องคุณทำไปเลยครับ
ครับผมนี่คนให้เข้ากันนะครับจากนั้น คนที่กินกาแฟดำไม่ต้องใส่นมนะครับอย่างผมกินกาแฟดำมาต่อยกินกาแฟดำจะไม่ใส่นมนะครับเราจะโรยด้วยผงอบเชยเล็กน้อย
ครับ ใช่ ครับ ครับ นี่เล็กน้อยนะครับ
เล็กน้อยครับ
ไม่ใช่หมดไม่ใช่หมดนี้ใช่ไหมฮะ
ครับไม่หมดไม่หมดไม่กล้าครับ นี่เอาแค่นี้เอาแค่นี้พอ
อ๋อเหรอแค่นั้นเองเหรอ
เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
อ๋อเหรอโอเค
เราเกรงใจอบเชย
เขาขิงเนี่ยมันจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะท่านผู้ชมมันมีสารที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระได้อย่างเป็นจำนวนมากและยังช่วยชะลอความแก่และชะลอริ้วรอยนะ
ใช่ครับ โอ้โห ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเราเรียกว่าการชะลอริ้วรอยเนี่ยก็คือจะมีส่วนช่วยในการป้องกันต่อต้านการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับต่อต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งขิงเนี่ยนะครับยังมีฤทธิ์อุ่นช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่น
เพราะฉะนั้นเวลาที่หนาวๆกินขิงกันแล้วยังช่วยขับเหงื่อช่วยแก้อาการร้อนในช่วยลดความอ้วนและลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ ใช่ครับ
โรคความดันโลหิตช่วยบำรุงหัวใจและยังรักษาอาการปวดศีรษะได้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็คนที่เป็นไมเกรนก็ยังมีส่วนช่วยด้วยนะครับด้วยการรับประทานน้ำขิงบ่อยๆนะครับลองทานดูนะครับส่วนกาแฟดำครับ
มันมีอะไร
กาแฟดำจะมีคาเฟอีน
คาเฟอีน
พอมีคาเฟอีนก็จะช่วยในการขยายหลอดเลือดให้เลือดไหลเวียนได้ดีครับช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันของร่างกายแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลป้องกันโรคหัวใจ
ขยาย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทานกาแฟแล้วบอกว่ามันวันนี้ไม่ได้ทานกาแฟแล้วปวดหัวมันไปขยายหลอดเลือดครับ
ครับ ผมลอง
คาเฟอีนมันไปขยายหลอดเลือดนะครับมันเลยช่วย
ได้ไหม อ๋อที่เราบอกไม่กินกาแฟปวดหัว
คนที่กินน้ำขิงก็เหมือนกันนะครับที่กินน้ำขิงแล้วสบายจังเลยมันไปขยายหลอดเลือดครับ นี่ครับรสชาติเป็นไงล่ะครับ ไม่ได้เรื่องนะครับ ไหวไหมครับ
เรากลับไปกินกาแฟดำเหมือนเดิมดีกว่าครับ
เอามาแล้วแต่คนชอบ
ครับผม
พอแล้วแต่คนชอบแต่ผมบอกให้เลยนะว่ากว่าจะทำไอ้น้ำเชื่อมขิงนี้ได้เนี่ยโอ้โหแทบตายนะ
โอ้โห
2-3 ชั่วโมงกว่าจะได้
ใช่
แต่สำคัญที่สุดเลยเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้อีกครับแล้วเอามาชงเป็นน้ำเขาเรียกอะไรน้ำขิงสบายๆกิน
เอาเป็นน้ำขิงผสมมะนาวก็ได้นะอะไรเงี้ย
ได้แต่ว่าให้มันเจือจางกว่านี้เติมน้ำลงไป
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือความรู้ที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับพักตอนนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงรันจวนเนื้อน่องลายครับ
ฟีลลิ่งจะไม่ใช่เนื้อน่องลายที่เราถนัดเลยอ่ะไม่ใช่เลยอ่ะ
ไม่ใช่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 เป็นอะไรที่น่าทานมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบกินน้ำพริกอยู่แล้ว
น้อง
ครับผม
ขอพี่หน่อยดิ
ได้ครับ
เร็วๆตั้งตรงนี้นะ
ได้ครับ
ให้เห็นกล้องให้เห็น
ครัวคุณต๋อย